ทุกท่านวันนี้เราจะมาแข่ง LOR เล่นการ์ดกับพี่กัน ซึ่งคำเดียวคือเล่นไม่เป็น
อืม เลย
แต่ที่และก็ไม่อยากรี เท่าไหร่
ก็รีไพ่ไปดิ
ฮะพี่ดูความทำไม
<laughs>
อย่าเหลี่ยมดิอย่าเหลี่ยมเตอร์ดิอย่ารีหมดเลย
ใครเขาเก็บไพ่กับเล็กทรายไว้ในมือ
ก็ไม่มีเล็กซ้ายนะ ก็มีคนเดี๋ยวแพ้ไงเมื่อกี้ พี่อย่าเหลี่ยมเตอร์ใส่เด็กก่อนดิโคตรเหลี่ยมเลย พี่จบรอบแต่ก็จะลงตัวเพราะมันเตรียมตีหน้าพี่แล้ว และกองก็ต้องตีหน้าพี่แบบรู้ มีหลักการนั่นก็ต้องลงหมอดู
อยากโดนใบฟรีสามใบไหมล่ะ
ฮะอีกแล้วอ่ะ อย่าไว้ผิดดิเราไม่ชอบไว้ผิด เราไม่ชอบเลยนะ
นี่ไงต้องเอาใบนี้อยู่ละโคตรโหด
มาเทรดกันดิ เทรดแบบ2-1อ่ะ2-1อ่ะ พี่กล้าเทรดหรอล่ะ
อุ้ยเล็กทราย
ใช่เพราะก็ใช้หมอดูไงหมอดู
พยากรณ์หมดแล้วสินะ
พยากรณ์อากาศก็ยังเหลือพยากรณ์อีกหนึ่งใบนะ
ก็พยากรณ์มาสิ ก่อนจะพยากรณ์รู้หรือเปล่าว่าพี่มีนอลา
โคตร กากไหม
ก่อนจะตายเพราะอิลูสีไม่แอะ
โอ้หนึ่ง damage เนี่ยนะ damage โคตรน้อย
แต่20 ทีก่อนก็ตาย
ความสามารถก็ไม่เคยอ่านเลยคุณอัญเชิญพันธมิตรที่ส่งสร้างขึ้นมา6ใบ ตอนนี้อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกของคุณจะอัญเชิญ ดาบข้าไล่4 5 6 7มันไม่ถ้ามันลงเรือสเวททำไงวะ
ก็แค่โดนยิงปุ๊บเรือสเวย์มัน7เหรอ
มัน
ไม่ใช่8เหรอ
ไม่รู้ดิ ไม่รู้มันลงไม่รู้มันคือแบบ
เฮ้ยไม่ต้องพูดแล้วโดนตีไปก่อนแล้วกัน
เจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
ป้อง
ทำอย่างนี้ไม่มีเลยนะ พี่เจอก่อนแน่พี่เจอก่อนแน่พี่เจอก่อนแน่พี่ให้ทายว่าก่อนทำอะไรที่มันไม่ใช่ลิกไซ
ไพ่เหรอ
พี่รู้เหรอพี่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็ก่อนพูดอะ
งานไม่ได้พูด
นี่ไง damage หายไปดิ
ไม่นะ
เพิ่มเลือดให้นะนี่เพิ่มเลือดให้นะ
เพิ่มเรื่อยให้แล้วก็กลับไปเหมือนเดิม
เออผ่านผ่าน
พี่รู้ไหมว่า ตัวพี่กำลังตกอยู่ในอันตราย จากเดทฟอร์มิโลนโลนโลน
เฮ้ย พูดนักเหรอนี่ไง
พี่เจอของจริงแน
อะไรนะบวก3ไพ่แค่5ไพ่แค่4
่ ไปมันไม่ใช่สี
ก็ถ้าพี่บอกว่าพี่ใบเดีย
โอ้ my god Damage เท่าเดิมแต่เลือดเพิ่มอ่ะโคตรเถื่อน เหลือสองเท่าเดิม What the hell? Oh my god แล้วต้องเอาหมอดูพี่บกคุบคุบตึงๆ2กับ2เขาเรียกว่าเศรษฐกิจไม่พอเพียง
มาโดนตีไปก่อนเลยแล้วกัน
ก็ไม่ชอบเด็กเลยอ่ะก็ไม่ชอบมันเลยอ่ะ
พี่มั่นใจ จั่วครั้งหน้านะก็จะโดน
พี่เจอนั่นที่นี่ไง
แมท โอ้ยปลา
เอ้ามันไม่ใช่เลิก
<laughs> เป็นหมอดูไปดิ
หมอดู หมอดู โอ้หมอดู หมอดู หมอดูเหลี่ยมใส่กอแล้ว
เนี่ยหมอดู
ใช่นั่นนั่นนั่น
เนี่ยได้สองใบด้วยอุ้ยได้ใบดีด้วย
ไหน
เอามาทำไมเอาไป
อย่างนี้ก็ต้องใช้หมอดู <laughs> จูหมอดู ได้หมอดู ใช้หมอดู พี่เจอของจริงแน่
เออไหนของจริง เห็นพูดจริงๆเดียวเนี่ยยิงก่อนเลยละ
โอ้ my ไม่ไม่นะโอ้ my god กูเหลือเกินโอ้กูเหลือเกิน
มีใบเหรอ
มันไม่ได้มีอีกไหมจริงจริงจริงๆมาสู้กับ ปลาบิลันยา
แสดงว่าไอ้ใบนั้นเป็นไพ่
รู้ได้ไงอ่ะนี่เดี๋ยวตัวพี่เจอของจริงแน่
เอ้าก็การพูดไง
พี่เจอของจริงแน่
เอาจะพูดไงทำไมจะไม่รู้อะ
เห็นตัวตรงกลางพี่ไหมนอร่าโดล่าพี่โดนแน่
โอลิมปิกก็ได้
โอลิมปิกเดี๋ยวโอลิมปิก
เขาจะเล่น อันนี้ก่อน
โอ้ไม่นะจะโดนปูกี้สติ๊กสุด damage สุดแรง พี่จะเอามาเทคหมอดูทำไมอ่ะ หมอดูเนี่ย ไม่ทำไมมันมีอะไรเขียวๆด้วย
นี่เดี๋ยวเขาก็รู้ นี่ไงเขียวมาเลย
พี่เจอเดทฟอร์มิโลแน่ แล้วพี่จะไม่เจอแค่เดทฟอร์มิโลอย่างเดียว
นี่ไงเขียว
บอกไว้เลยว่าพี่จะไม่เจอแค่เดทฟอร์มิโลน
ได้ งั้นเจอตีไปก่อนแล้วกัน
ไม่เจ็บจังเลย นั่นก่อนเดทฟอร์มิโลใส่ก่อนแล้วกัน
ไปไหนอ่ะ
ใส่พี่ดิ ใส่ใครใส่ไหนก็ใส่พี่ดิ จะใส่ใคร มีอีกใบเหรอ
ไม่พูดอีกใบดีกว่า
แสดงว่ามี เจ้ามีใช่ไหม เจ้ามีใช่ไหม เชื่อดิ โดนดักเนต เฮ้ย ไม่โดนก็ยังใช้ได้อะ
ใช่
โอ้มีอีกใบโอ้ my god อีกใบเหมือนไพ่กันเลย
แล้วไพ่ก่อนอาจจะไม่ใช่ไพ่แล้วนะ
และกายบอกเลยว่าก่อนไม่ได้มีแค่ใบนั้น
อุ้ย
พี่โดนแน่
โจรลาม
มันไม่ใช่ฉลามมันไม่ใช่ฉลามนะ มันเป็น
งั้นพี่ขอไพ่ก่อนแล้วกัน
ไม่นะไพ่ แต่อย่างน้อยได้เหมือนกูแค่รถอะยังไงตัวพี่ก็ต้องตายอยู่ดี
มีบอทเทิลหนึ่งอัน
พี่มีกี่ใบอะ ใส่3ใบหรือ2
อะไรสาม
ตัวนอโดล่าโดล่าใส่3ใบหรือ2
โดล่าคือตัวอะไร
นอล่าพี่อะ เขาก็ไม่รู้ ทำไมพี่ไม่เอาเด็กมันเทศบาบิเลนย่า
อย่างนี้ดีกว่า
ป่า โอ้ฉันกลัวมากเลยฉันกลัวจุดสูดไปเลย โอ้มันเรา พี่เดี๋ยวพี่ก็โดนด้วงทะลวงอยู่ดี และใครบอกว่ากำมีจอหลังแค่ใบเดียว ตาเดี๋ยวพี่เจอเนี่ยถ้าพี่ลงเวก้านอร่าโดเรมอนมา
อะไรคือโดเรมอน
โอ้โหปกเป็นเวก้าด้วยโคตรเวก้าเวก้าพี่กอบฟอยอีกอะโคตรเวก้า เด็กโคตรเวก้า
โดนสองป้าไปแล้วโป้งตัวอะไรเนี่ยเฟียตามเอามาทำไมวะ
ตัวอะไรอะไม่เห็น โคตร เก่ง
ตีหน่อยแล้วกัน
โอ้ไม่น่าจะพึ่งเอาหมอดูไปบล็อกไม่ได้เอาตัวอะไรไปบล็อกดี
ผ่านดีกว่า จรารามไงจราราม
แต่ก็ไม่ผ่าน
ไหนจราราม
ก็จะลงไปทำไมเหรอไร้ประโยชน์มาก
<laughs> ไม่ลงมา หมดบอร์ดเลยนะ
นั่นก็ของมาร์คพีไว้เราต้องเทคุคุตึงๆระหว่างค่าไล่ฟรีกับค่าไล่สอง เพราะพี่เจอแน่ จริงๆก่อนลงทิศทายนะไม่อีโวแล้วล่ะเด็กก็จะตีหน้าพี่
ไม่ได้ด้วย
ไม่ต้องลากเพราะยังไงมันก็เทคุคุตึงๆ พี่เจอแน่นี่บอกแล้วตอนนี้พี่แพ้ ไม่อย่า ก็ว่ามันไม่ใช่เรื่องดีแน่ มันไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน ถ้าพิชิการไปนี้มันไม่ใช่เรื่องดีแน่
อ่าจบละ
ก็ขอโอ้ย yes yes yeah พี่แพ้แล้ว เวก้าพี่ไม่ขึ้นเลยพี่มือเกลือไปหน่อย
เออ
แต่ดอลลาร์พี่ขึ้น2ใบ
ได้
แต่เล็กไซก่อนขึ้นโคตรเยอะ ไพ่สอง เล็กไซจริงอ่ะพยากรณ์ก็ได้
ไม่เป็นไรยังมีอีกรอบ
โอ้ my god โอ้ my god น่ากลัวชุง
เดี๋ยวเขาก็จะต้องเล่นใครพี่จะเล่น
เคน
ปลาตายไป
พี่จะคายไปไหน
เออเคน
คายอะไรก็คายแล้วมาก่อน เรายังไม่ได้เรายังกินแค่ผลไม้เราจะอ้วกมาเลยเหรอ เราจะชนะพี2-0เลย
เจอมาเถอะไอ้จารวานเลือกนี้เลยดิ
ดูเด็กดิสภาพคือสู้ไม่ได้มันจะกินเราแน่นอนปาเลียก็ช่วยไม่ได้
เอ้ยดาบิเท่าไหร่นะเคน
เคนถ้าอีโวนะ36ถ้าอีโวถ้าไม่อีโว 25 stat ตอนเริ่มมาโคตร noob
แค่สามเองเหรอ แค่สามเองเหรอ
stat เริ่มมาโคตร noob อะ โอ้ฉัน reset รีแค่ใบหนึ่งใบก็คือมูลค่าได้หนึ่ง มือดีขึ้นหน่อย นี่ก่อนขอลงลัทธิบูชา อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ก็เลือก
แล้วก็เลือกลัทธิ เพราะมุมไม่ได้อะไรหรอก
ผ่านไป
ก็ตีดิ
ไม่คุ้มนะดูนะดูนะ
โดนไร โดนอะไรอ่ะ โดน
โดนตี
น่ากลัวจังเลย
นี่น่ากลัวมากนะมีความน่ากลัว
น่ากลัวจังเลยพี่จะเอาสองมาเทกับหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวโทษทีเขาก็มีสองเหมือนกัน
แต่พี่ไม่ตีเพราะพี่ไม่เท
น้อง นี่อะไรน้องอีก่อยเหรอ ต้องเจอน้องอีก่อยตีหน้า ระวังไว้ให้ดีน้องอีก่อยจ้องเล่นคุณ
อะไรเนี่ยบอกอีกคน
ไม่รู้ดิ
ไม่บล็อกอย่างนี้แล้วพี่ก็ใช้โป้งโป้ง อย่างนี้แหละ
เจ้า ข้าไม่ตึงเจ้าทำได้ แต่ข้าไม่ให้ ทำไม่ให้
โอ้ยังเปลือง
ไม่เป็นไรปืนแค่ไหนก็เคยใช้ ตัวช้อปปิ้งหนึ่งไป ถ้ามันได้ทำเคนกับอูเดียก็พอๆกันเลยแต่อูเดียถื่นกว่า
จริงเหรอ
จริง
ลงเคนมาเดี๋ยวก็รู้
ไม่น่าลงเลยเขาก็ไม่มีเคน
นี่ไงลงเคมาเดี๋ยวก็รู้
โอ้ทามเคน อยากกินไหมอยากกินไหม
พี่ อยาก
กินที่ได้เลย
พี่เห็นตัว06ก่อนแล้วอยากกิน
มากินสิ พี่รู้ไหมว่าพี่จะไม่ได้กินอีกต่อไป
รู้ไง
เพราะคนที่จะมากินจะเป็นผี มันจะกระลุมกระทืบ ลุมกระทืบ พี่มีแค่การ์ดบวก ที่มันเป็นช้า
ไม่รอดอยู่ดีอ่ะใช้ไปเถอะ
อย่างน้อยพี่ก็โดน แล้วทำไมพี่ไม่ใช่แข่งตัวรวดหกอ่ะ
แค่แข่งเรื่องมันเหรอ บ้าหรือเปล่า
<laughs> ที่แข่งเลือดไง เห็นตัวนี้ไหม <laughs> เอามาตีพี่
คือ
กดยืนยันไม่ได้ ว่าตอนเผื่อมันกดเป็นสี โอเค แฟนดาเมจ การ์ดใหม่นั้นดีจริงๆเลย ระวังที่ลงอูเดีย ก็จะรู้สึกเศร้ามากเลยนะพี่ลงอูเดีย ตัวหิวเลือด เทคไปอีกรอบไหม
ลงแบบไม่เคยจริงๆ
เอาแบบไม่ยั้ง แล้วตีแบบไม่ยั้งด้วย พี่จะถึงคุมตึงๆก่อนก็ไม่ให้ ไม่ มันมีตัว damage 2ตัวนี้พี่จะไปถึงคุมตึงๆแต่ก่อนไม่ให้ ตายไหม
ตายแล้ว
<laughs> มันไม่ตายมันไม่ตาย
โอ้ ย
แต่มันจะทำให้เกือบตาย เกือบตายเกือบตายเลือดสอง
มีการตื่นก็ว่าไง
ถ้ามีแล้วก่อนมีเดอะอิดิโอกินจีนพี่ก็ตายแล้วนะ
โดเนจิ
มาวัดกันว่าทั้งบอลของกร กับพีใครชนะ
วัดความใหญ่ดู เดี๋ยวก่อนเจอไททัน
กี่เมตรอะ
ก่อนหนัวแล้วกัน
กี่เมตรอะ7 เมตรโคตรเตี้ย เอาเลย เดี๋ยวก็ยังมีตัว one shot one kill พีได้อยู่ดีอะ โอ้มันไม่ได้แล้ว อย่าทำ ก็รู้ว่าไม่จะทำทุกอย่าง น่ากลัวมาก โอ้โห ไม่ดันมีทะลวงอีก
ยังไม่สุด ยังกดได้กว่านี้
ให้ก็ยอมแพ้ไหม ค่าลายหินหมดอีกเหรอ ผ่าน
กูเรียกกระทืบหน้า ย่า
เสียง ตั้งเราไปเจอของจริงแน่
ยังไม่จบต้องหน่อย
มันเหลือ
กูดีเดียว
ไอ้วัดทำไมพี่ตีทำไมไม่ได้แล้ว ฉีกการทิ้ง เพื่อลงเคน
เพื่ออะไรพี่ก็แพ้แล้ว
เรือรู้ว่าเคนเก่ง รู้ยังว่าเคนเก่ง
เรียกกันกว่า
ถ้าตอนนี้ไม่แพ้ก็ยังมีโกลเด้นจิต อ่างก่อน ไม่ใช่สเกลด้วย ให้จะทำ
น้อยอูเดียพี่ต้องตัวใหญ่เท่าบ้าน
เล่นเยอะขนาดนั้นตีกอทีจะตายเลยนะ
ได้
อ้าวสมมติพี่ใส่โกลเด้นเอนจินมา
<laughs> ชนะเลย
ถ้าพี่ใส่โกลเด้นเอนจินอ่ะแล้วพี่จู่ได้ที่พี่ใช้อ่ะ โอ้ my god มันจะโคตรเถื่อน บ๊ายบาย
เรียกเท่าบ้าน
ไม่ได้ใช้เคนไม่ได้ใช้จานวาน ชนะด้วยเด็ก บ๊ายบาย สองรอบเนี่ย